สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการขยายพันธุ์อีลอก บ้านทางอีสานเขาเอิ้นอีลอกนะครับ อีลอกเขาก็สิมาขยายพันธุ์โดยที่บ่ต้องใส่เม็ดบ่ต้องใส่หัวเขาใส่แค่ต้นในการขยายพันธุ์นี่ครับผมเก็บมาแล้วมันสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ มาดูวิธีการครับว่าเฮ็ดจั่งใดสิ่งที่เราใส่นะครับก็คือต้นอีลอกธรรมดานี่แหละครับแล้วเราก็มาตัดเราตัดอีลอกให้ได้ยาวประมาณสี่นิ้วบ่ต้องเป๊ะก็ได้นะครับสี่นิ้วต้นที่ได้เราตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่ะแล้วเราเตรียมถุงถุงปลูก ดินเนี่ยใช้ดินปลูกปกติธรรมดาก็ได้นะครับเอาแค่ปักชำลงถุงหนึ่งผมนี่ปักอยู่ประมาณสี่นะครับปักเสร็จแล้วมีสามชิ้นก็สามก็ได้บ่มีปัญหาครับปักได้ตั้งแต่หนึ่งทีละไปอืมปักเรียบร้อยแค่นี้ครับแล้วก็ให้มันหดน้ำให้มันชุ่มหดไปเรื่อยๆเดี๋ยวอันนี้ก็สิเน่าลงเน่าลงแต่ว่าข้างล่างอ่ะมันก็สิเก็บเงามันไว้แล้วค่อยแตกขึ้นมาแตกขึ้นมาแล้วสร้างหัวขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอันที่เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้ครับอันนี้เฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสองสามอาทิตย์ได้ละนี่ปลายมันก็สิเน่าไปเรื่อยๆแต่ว่าเงามันอ่ะสิสร้างต้นสร้างหัวขึ้นมาอีก นี่ครับ อันนี้เฮ็ดใหม่เด้อ เดี๋ยว ปีที่เฮ็ดปีที่แล้ว อันนี้เกิดเป็นต้นแล้ว พร้อมปลูกแล้วครับ ไปดูกัน อ่าชุดนี้สิเป็นเฮ็ดจากปีที่แล้ว มันสิเกิดเป็นต้นแล้ว มันเกิดรอบนึงแล้ว แล้วที่มันก็ไดิยุบลงไปช่วงหน้าแล้ง หน้าฝน เอามาหดน้ำเอามาอหย่างอีก ตาม วงรอบมัน มันก็ได้เกิดอีก มาเบิ่งครับ อันนี้ชุดที่เฮ็ดปีที่แล้วนะครับเนี่ย ได้ครบปีหนึ่งละ เตรียมเอาไปลงดินละ ต้นอีหลอกต้นอีหลาย หลายชนิดครับอยู่นี่ครับ ต้นใหญ่ละ นี่ขึ้นละพร้อมลงมันมีหัวแล้วนะครับเนี่ย สามารถไปเฮ็ดตามได้นะครับ ถ้าผู้ใดที่คิดสิเพาะอีหลอก อีไล อีหอก ไปสำหรับขาย เฮ็ดเป็นไร่เป็นสวนได้ ถ้าให้น้ำตลอดก็เกิดตลอดนะครับ ต้นนั้นเนี่ย ครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม สวัสดีครับ